สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำเสื้อปกเชิ้ตเสื้อซาฟารีผู้หญิงนะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะวันนี้ ค่ะ เราจะเข้าจากริมกระดาษค่ะ คือเป็นเส้นรังดุมนะคะสองเซนครึ่ง สองเซนครึ่งค่ะ ตีตลอดเลยนะคะ ชิ้นหน้า เราจะเข้าจากริมกระดาษนะคะสิบเซน เราสอนเราจะสอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะคะ การสร้าง เราจะดู อี พี ต่อไปได้เลยค่ะ วิธีการสร้างค่ะ ยาวหน้า สามสิบสี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคนตัวเล็กนะคะ ค่ะ เราตีเลยค่ะ เราจะมาหาเส้นสะโพกเล็กกับสะโพกใหญ่นะคะ ยี่สิบ แบ่งครึ่งเป็นสิบค่ะ ค่ะ เราแบ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ตีเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ข้ามขั้นตอนไปเลยค่ะ คือเราเราได้ยาวหน้า สามสิบสี่ นะคะ เราแบ่งครึ่งเป็น สิบเจ็ด ค่ะ เป็นเส้นรอบเอว แล้วเราก็ตีตรงเลยค่ะ สิบเจ็ด เราแบ่งครึ่งอีกครั้งเป็นเส้นบ่าหน้านะคะ ก็ได้แปดครึ่ง ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ ตัวจุดนี้เราก็ได้นี่คือคอนะคะ นี่คือบ่า นี่คืออก เอว สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ เนี่ยค่ะ กดเลยนะคะ เราจะขึ้นตรงจุดนี้สามเซนครึ่ง แล้วเราตีตรงเลยค่ะ ตีตรง เราเข้าหกเซนครึ่งเหมือนกันค่ะ ตลอดเลย แล้วขึ้นเจ็ดเซน ไหล่ตัวนี้ สามสิบหกนะคะ เราจะได้สิบแปดค่ะ ไหล่ละสิบหกเราหารสองได้สิบแปดแล้วเราก็ตีเลยค่ะ ตี เราจะมาดูอกนะคะ อกตัวนี้เราจะบวกประมาณสิบเซนค่ะ อก เราได้แล้วนะคะ ชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังหนึ่งเซน ตัวนี้ เหมือนกันค่ะเส้นสะโพกก็เหมือนกันชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังหนึ่งเซน เราตีตรงเลยค่ะ แล้วเราจะมาดูเกล็ดไหล่นะคะเกล็ดไหล่ตัวนี้เราได้สิบเอ็ดเราได้เป็นห้าครึ่งนะคะเกล็ดเราสร้างแค่ครึ่งเกล็ดนะคะ สองจุดหนึ่ง อกสูงเราวัดตรงจุดคอเนี่ยค่ะลงมาตรงนี้อกห่างนี่ แปดเซนนะคะแปดเซนอกสูงตรงนี้เราวัดได้ สิบเก้านะคะตัวนี้เราก็จะตีตรงจุดนี้เลยค่ะมาที่เส้นอก ค่ะพอเราได้แล้วเราก็ปิดบ่านะคะตรงนี้ เนี่ยค่ะปิดบ่า เราปิดเลยค่ะ ปิดเลยนะคะค่ะแล้ว พอเราทำเสร็จแล้วนะคะเราจะตีตรงจุดไหล่นะคะตรงไปเลยค่ะ แล้วเราก็วัด ไหล่ให้ได้เท่าเส้นเดิมค่ะเราตีค่ะตรงนี้จุดนี้เรามาร์กไว้นะคะ ค่ะเราดู อกชิ้นหลังนะคะอกชิ้นหลัง เรา ลบหนึ่งเซนค่ะชิ้นหน้าลบหนึ่งเซนชิ้นหลังเราก็พอได้แล้วเราต้องลบหนึ่งเซนเหมือนกันนะคะ ลบหนึ่งเซนค่ะ แล้วเราก็ตีเลยค่ะตีมาที่เส้นสะโพกนี่ค่ะ เราจะวัดยาวหลังนะคะยาวหลัง การหายาวหลังค่ะ เราวัดตรงจุดเอวเนี่ยค่ะ นับวัดขึ้นมาเลยค่ะสี่สิบเซนค่ะ คนนี้ยาวหลังสี่สิบเซนนะคะเราจะตีเข้าเจ็ดเซนค่ะ เราขึ้น สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง เราแบ่งช่วงตรงนี้สามช่วงนะคะสามช่วง นี่ค่ะสามช่วงเราขึ้นมาหนึ่งช่วง ค่ะบาหลังบาหลังเราได้สิบห้าครึ่งนะคะ บาหลังหารสองค่ะเราจะขึ้นตายตัวเลยค่ะตรงตรงจุดนี้เจ็ดเซน แล้วเราจะแบ่งตรงตรงจุดนี้ค่ะขึ้นอีกสามเซนครึ่ง ไหล่เราได้ค่ะที่เราได้ก็เราวัดตรงนี้ว่ามาเลยค่ะตีมาเลยค่ะ ค่ะตัวนี้เราจะมาปรับไหล่กันนะคะปรับไหล่เราจะดูตรงจุดนี้ค่ะช่วงรักแร้เนี่ยค่ะเราวัดเลยค่ะสิบเก้า สิบเก้านะคะ ที่หลังที่หน้าก็สิบเก้าค่ะที่หลังก็สิบเก้า เก้า สอง สิบแปดทดหนึ่งก็เป็นสามสิบแปดนะคะสามสิบแปดลบสอง ก็ได้สามสิบหก ชิ้นหน้าค่ะได้สามสิบหกค่ะแล้วก็มาหารสองค่ะ ก็ได้สิบแปดนะคะได้สิบแปด สิบแปดคือจุดนี้ค่ะชิ้นหน้า เราตีหาเลยค่ะ จุดไหล่ คือจุดนี้ค่ะเราตีลงมานะคะเราได้แล้วชิ้นหน้า ค่ะเรามาร์กไว้นะคะตรงจุดนี้ชิ้นหลังเราได้สิบแปดนะคะเราจะบวกสองเซนตลอดเลยค่ะชิ้นหลังเนี่ยค่ะคือจุดสองเซน เสื้อจะได้ไม่หงายหลังนะคะ ค่ะ เราได้จุดนี้นะคะ เราตีมาเลยค่ะ นี่เส้นไหล่นะคะ นี่ค่ะ ช่วงบาหลังนะคะ บาหลังเราตีมานี่เลยค่ะ ตีมาเลย เราจะวาดรักแร้นะคะ รักแร้เราบวกแล้ว ตอนนี้เราวาดรักแร้ได้เลยค่ะ รักแร้ รักแร้เราบวกประมาณเก้าเซนนะคะ ค่ะ เราจะวัดเลยค่ะ เราวาดรักแร้ก่อนนะคะ ตัวนี้ ชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลังที่เราวาด ค่ะ นี่วาดรักแร้ค่ะ วาดรักแร้ได้เลย ชิ้นหน้าก็เหมือนกันนะคะ ชิ้นหน้าเราปิดเกล็ดแล้วเราต้องเผื่อด้วยนะคะ วัดเผื่อออกไปด้วย ค่ะ เราจะมาวาดวงแขนชิ้นหน้านะคะ เราตีเลยค่ะ เราวาดเลยค่ะ วาดโค้งมาที่ชิ้นหน้านี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ เราได้แล้วชิ้นหน้า ค่ะ เราจะมาดูเลยนะคะ เราขอตัดก่อนค่ะ เราจะเอาไหล่ต่อไหล่มาชนกันนะคะ จุดไหล่ค่ะ แล้วเราจะมาวาดแขนนะคะ มาวาด มาวาดละ วาดคอค่ะ คอจุดนี้เราเข้าหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซน ชิ้นหลังเราลงจุดเจ็ดค่ะ คนนี้ตัวไม่ใหญ่ ชิ้นหน้าเราลงแค่หนึ่งเซนนะคะ เราจะวาดคอเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราวาดคอนี้ได้เลย คอหน้านี่ค่ะ เราก็จะวาดนะคะ วาดมาเลยค่ะที่คอหน้า ค่ะ วาดได้แล้ว ตัวนี้คือเป็นคอปกเชิ้ตนะคะ ค่ะ เราจะมาดูการ การหาเอวนะคะ คือความยาว ความยาวที่เราได้ตัวนี้จะ จะยาวอยู่ในเกณฑ์เส้นสะโพกเลยค่ะ ตัวนี้เราเอาเป็นเส้นสะโพก เพราะจะเป็นกระเป๋าข้างค่ะ ตัวนี้ ค่ะ เราได้แล้วนะคะ ตัวนี้เอว เอวเราบวกประมาณหกเซนค่ะ เราจะวัดเลยค่ะ เอวตัวนี้ แล้วเราหกเซนเราบวกเกรดสองเซน สองเซนค่ะ เราได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ ยี่สิบเราบวกหนึ่งเซนค่ะ ที่หน้า เราติ๊กไว้ก่อนนะคะ เราจะมาดูชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลัง ชิ้นหลังตัวนี้เราทบหลังนะคะ ชิ้นหลังเราได้นะคะ จุดนี้ แล้วเราจะชิ้นหลังเล็กกว่าชิ้นหน้าหนึ่งเซนค่ะ ที่เราได้ เราจะวัดสองแถบ ชิ้นหลังเหลือสองเซนครึ่ง ชิ้นหน้าสองเซนครึ่งบวกไปอีกหนึ่งเซนก็เป็นสามเซนครึ่ง สามเซนครึ่งเรามาแบ่งเลยค่ะ แบ่งครึ่งให้เท่ากันนะคะ สอง เอวของชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเราแบ่งให้เท่ากันเลยค่ะ เราจะใส่สวยค่ะ ค่ะ นี่เราจะตีเลยค่ะ ตีวาดวาดมานี่เลยค่ะ มาที่เส้นสะโพกนี่เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือของชิ้นหน้า เราก็ตีเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราจะมาหาช่วงนี้ค่ะเราจะมาทำเกล็ดตรงช่วงข้างนะคะเราจะตรงโค้งข้างนี่ค่ะเราจะโค้งข้างค่ะจะเป็นเส้นกระเป๋านะคะตัวนี้เราจะมาแบ่งสามค่ะ เอวเราได้ยี่สิบเอ็ดเราก็ได้เจ็ดนะคะแบ่งสามช่วงเนี่ยค่ะเราแบ่งสามช่วง ช่วงนี้ค่ะเราแบ่งแล้วเราก็จะมาวัดเกล็ดเลยนะคะเราตีตรงเลยค่ะตรงนี้ เราจะขึ้นตรงนี้ห้าเซน ค่ะ เกล็ดเราได้หนึ่งเซนนะคะหนึ่งเซน ตรงจุดนี้เราจะโค้งนะคะเราจะโค้งคือการวัด เป็นเส้นโค้งมาที่เกล็ดเนี่ยค่ะเราจะแบ่งครึ่งนะคะช่วงบ่าหน้าเราจะแบ่งครึ่งเอาลงประมาณแค่สี่เซนค่ะช่วงนี้แบ่งครึ่งเราจะตีโค้งมาเลยนะคะ ตีโค้งมาตรงจุดนี้ค่ะเราจะตีโค้งมาเนี่ยค่ะ ค่ะตรงจุดที่เราเป็นเกล็ดเนี่ยค่ะ ค่ะเราจะโค้งตรงนี้เลยนะคะเป็นเกล็ดลงมา แล้วก็มาที่ข้างล่างนี่เลยค่ะค่ะตีโค้ง เป็นเกล็ดค่ะเกล็ดชิ้นหน้าค่ะนี่เราได้แล้วตัวนี้นะคะเราจะมาดูกระเป๋าค่ะกระเป๋าเราตัวนี้เราจะลงจากจุดนี้ค่ะประมาณสี่เซนนะคะจุดเอว ค่ะเราจะได้ช่วงตรงจุดนี้นะคะช่วงเส้นกระเป๋า ค่ะตรงจุดนี้กระเป๋านะคะเราจะได้ตรงจุดเอวนี่ลงจุดเอวประมาณหนึ่งเซนค่ะ กระเป๋าเรายาวประมาณสิบสามครึ่งนะคะสิบสามครึ่ง ค่ะเส้นกระเป๋า ตัวนี้จะเป็นเสื้อสั้นหน่อยค่ะตัวนี้เราจะล้วงตรงจุดนี้ลงไปเนี่ยนะคะค่ะการวาดกระเป๋านะคะเราจะส่วนมากเราจะวาดอย่างนี้ค่ะคือชิ้นหน้าชิ้นตรงนี้ค่ะเราจะต้องเพิ่มเพิ่มค่ะตรงนี้เราจะวาดโค้งมาเลยค่ะตีโค้งมาตรงจุดนี้ ค่ะโค้งเป็นเส้นกระเป๋าลงมาเป็นอีกชิ้นหนึ่งตรงจุดนี้เราจะล้วงเข้าไปตรงจุดนี้ข้างหน้าเนี่ยค่ะตรงจุดหน้านี้ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราจะมาวัดคอกันเลยค่ะ เราจะมาสร้างคอค่ะ คอเราได้ยี่สิบสองนะคะ เราวัดไว้ก่อนค่ะเราจะมาดูชิ้นหลังชิ้นหลังเราก็จะจะแบ่งสะชิ้นหลังเราก็จะแบ่งสามเหมือนกันนะคะ ค่ะเราแบ่งเหมือนกันแล้วเราก็ตีตรงเลยค่ะตีตรงเหมือนกัน ตรงนี้ห้าเซนเหมือนกันค่ะห้าเซน ค่ะเราชิ้นหน้าเราได้เท่าไหร่นะคะเราก็จะลงชิ้นหลังเหมือนกันค่ะสี่เซน ค่ะเราก็จะวาดโค้งมาเลยนะคะวาดโค้ง วาดโค้งค่ะโค้งมาเกล็ดเราประมาณหนึ่งเซนนะคะวาดโค้งมาที่หนึ่งเซนค่ะ นี่ค่ะวาดโค้งมาเลยที่หนึ่งเซนแล้วเราช่วงล่างเราจะลงมาที่นี่ตรงจุดห้าเซนเนี่ยค่ะตรงนี้เราก็จะตีโค้งตรงนี้เลยค่ะหนึ่งเซน แล้วเราก็ตรงมานี่เลยค่ะ ตรงมาตรงจุดนี้เราก็จะตัดชิ้นนี้นะคะตัดชิ้นนี้ตัดชิ้นนี้ค่ะมาต่อกันนะคะนี่คือชิ้นหลังที่เราได้ เอวค่ะเราจะขึ้นหนึ่งเซน เราจะตีเลยค่ะ ชิ้นหลังบางทีเราจะทำเกยได้นะคะแต่ตัวนี้เมื่อเคยเราทำทบนะคะแล้วเราจะทำให้ดูอีกครั้งนะคะเป็นเสื้อช็อปข้างหลังเลยค่ะค่ะชิ้นหน้าก็จะขึ้นหนึ่งเซนนะคะ เราตีเลยค่ะ ค่ะนี่คือเส้นชิ้นหน้า เราตอนเราได้แล้วนะคะเสื้อซาฟารีตัวนี้เป็นต่อข้างนะคะคัดข้างแล้วเราจะมาดูสร้างปกเชิ้ตให้ดูเลยค่ะการสร้างปกเชิ้ตนะคะ เราหากระดาษมาค่ะเราตีตรงเลยค่ะ เราตีเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ค่ะคอเราได้ยี่สิบสองนะคะเราก็อยู่ในเกณฑ์เราจะลดลงประมาณหนึ่งเซนค่ะ นี่ค่ะเราได้แล้วเราตีค่ะช่วงจุดนี้เราจะแบ่งสามนะคะ ได้ประมาณเจ็ดครึ่งค่ะเราแบ่งสามส่วนนะคะตัวนี้ค่ะเราจะขึ้นเซนครึ่ง นี่ค่ะเราตีตรงจุดนี้เลยให้ท็อปแอนมาตรงนี้เลยค่ะมาตรงจุดแรกเนี่ยค่ะเราก็ตีมาคอใหญ่ประมาณสามเซน เราก็จะตีตรงตลอดเลยนะคะสามเซน ค่ะเราจะเข้ามาตรงจุดนี้สองเซนครึ่ง ค่ะเราตีตรง ตีตรงเลยนะคะ ชิ้นหลังตรงนี้เราขึ้นเซนครึ่ง เราจะตีโค้งมานี่เลยค่ะตีโค้งมาที่คอปกนี่เลยค่ะ คอหลังใหญ่ประมาณสาม สี่ สามถึงสี่เซนนะคะเราเอาสามเซนครึ่ง คอหน้าเราเอาหกเซนค่ะ เราจะยื่นอยู่ออกมานะคะประมาณหนึ่งเซน เราตีเลยค่ะตี นี่ค่ะเราจะตีตรงมาตรงจุดข้างหน้านี่เลยนะคะคอปกค่ะ ค่ะที่เราได้เนี่ยค่ะคอปกชิ้นหน้าข้างหน้าตรงจุดนี้นะคะเราจะทำเป็น เป็นเฉียงก็ได้ค่ะหรือจะทำเป็นโค้งมนก็ได้ค่ะตัวนี้เราทำเป็นเฉียงก็ได้ค่ะนี่ค่ะคือปกเชิ้ต ปกเชิ้ตที่เราได้ค่ะนี่เราได้ปกเชิ้ตแล้ว เราจะทำที่สำเร็จนะคะเราจะตัดมาประกอบตัวให้ดูค่ะว่าปกเชิ้ตที่เราได้ที่เราสร้างสำเร็จแล้วค่ะเรามาต่อ นี่ค่ะปกเชิ้ตที่เราได้แล้วที่เราสร้างสำเร็จเราตัดเลยนะคะ ค่ะเราจะวัดให้ได้นะคะยี่สิบสองเซนค่ะ ยี่สิบสองเซนเราได้แล้วค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราจะมาเข้าจุดคอนะคะจุดคอตัวนี้ แปะสกอตเทปก่อนค่ะ เราตัดจุดคอเลยนะคะ นี่ค่ะเราจะมาเข้าจุดคอให้ดูค่ะ ค่ะนี่จุดคอที่เราได้ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราก็จะมาดูเลยค่ะเนี่ยค่ะจะเป็นอกตั้งแบบนี้นะคะ การเสื้อคอนี่นะคะเป็นคอเชิ้ต ตัวนี้นะคะคอเชิ้ตที่เราได้เนี่ยค่ะ คอเชิ้ตที่เราทำสำเร็จแล้ว เนี่ยค่ะเป็นเสื้อซาฟารีแล้วเราก็เจาะรังดุมชิ้นหน้านะคะเราจะเจาะรังดุมชิ้นหน้า ค่ะรังดุมข้างหน้าเราก็จะเจาะลงมานะคะช่วงจุดนี้คนตัวเล็กอยู่ในเกณฑ์ประมาณสิบเซนพอค่ะ สิบเซนแล้วก็จะวัดเป็นรังดุมนะคะเซนครึ่ง ให้ได้ห้าลังนะคะตรงนี้ค่ะให้ได้ห้าลัง ค่ะเราวัดมาเลยค่ะเป็นครึ่งห้าลังค่ะตรงจุดนี้ เนี่ยค่ะเราได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะการวาดคอปกเสื้อซาฟารีผู้หญิงนะคะเราจะมาสอนสร้างการสร้าง เป็นแขนเสื้อให้ดูอีกครั้งนะคะติดตามได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ เราจะตัดให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะนี่คือของชิ้นหน้า ค่ะนี่ค่ะที่เราทำสำเร็จแล้วเราประกอบเข้าปกให้ดูด้วยค่ะตรงนี้ประกอบเข้าปกให้ดูเนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะค่ะติดตามได้เลยนะคะตัวต่อไป